ท้าวเวสสุวรรณท่านผู้ชม <coughs> บางชัน สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมชาวยูทูบทุกท่าน อัมพร สว่างแดนดินครับท่านผู้ชม พาเพื่อนๆเข้า ทำบุญสักการะ ที่ วัดบางชันท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่สวัสดีสบายดี อยู่ไทยอยู่ต่างประเทศทุกคนครับ วัดบางชันท่านผู้ชม ปู่ท้าวเวสสุวรรณ แต่ละปาง มาสักการะกันได้นะท่านผู้ชมอยู่ถนนรามอินทรา109ท่านผู้ชม รามอินทรา109อันนี้ก็เริ่มจะสายๆนะท่านผู้ชมมันก็ เพื่อน สาธุชนก็ มา ดูบรรยากาศภายในวัดท่านผู้ชม ตรงนั้นจะเป็น ดอกไม้นะท่านผู้ชม จุดดอกไม้บูชาดอกไม้ ไปมาแล้ววัดบางชันท่านผู้ชม <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ธูป ที่บูชาที่วัดบางชันนะครับท่านผู้ชมบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณ เอาแล้วท่านผู้ชม นี่พาชมบรรยากาศด้านหลังขององค์ท่านนะท่านผู้ชม เป็น สง่าครับ วัดบางชัน สร้างมา100 กว่าปีแล้วท่านผู้ชมวัดบางชัน ที่ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับประดิษฐานอยู่ครับวัดบางชัน วัดราชสัทธาธรรม รามอินทรา109ท่านผู้ชม ไปมาสักการะท่านได้นะครับ อยู่ภายในกรุงเทพฮะ เขตมีนบุรีครับท่านผู้ชม
นะครับเข้ามาวันตะวันนะครับหยิบได้เลยครับ ได้
วัดบางชันครับท่านผู้ชม วัดราชสัทธาธรรมครับรามอินทรา109
ได้สองช้อยช้อยแรกผัดผักใช่ไหมถ้าไม่ยานั้นอะ